ครับวันนี้ก็วันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะครับ ก็ ทำบุญนะครับในวันเกิดหลวงปู่เล็กนะครับ ที่วัดเจริญบรรพต ตำบลหินฮาวอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี่ก็ญาติโยมนะครับ ตั้งแถวกัน เตรียมทำบุญตักบาตรนะครับ ก็มีพระมานะครับ เดินมาเป็นขบวนเลย 60 รูปด้วยกันนะครับ นะนี่ก็ตั้งแถวกัน นะแล้วก็มี ญาติโยมนะครับ เดินตามมาเรื่อยๆ บาตรเต็มนะครับ ก็ถ่ายข้าวจากบาตรนะครับ มาที่ กระมังก่อนนะครับ ก็ญาติโยมมากันเยอะเลยครับ ครับนี่ก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ 11ตำบลหินฮาว ทำการถ่ายกิจกรรมอยู่ หินท่านั่ง หินท่านั่งนะครับก็คือ มีรูปหินก้อนใหญ่เลยคล้ายกับช้างนอนนะครับ แล้วก็มีทางท้ายเนี่ยเป็นที่นั่งนะครับ ก็เลย เรียกว่าวัด หินท่านั่งนะครับ ในที่สุดนะครับก็มา จัดตั้งให้เป็นวัดก็เรียกว่าวัดหินท่านั่ง หรือเปลี่ยนมาเป็นวัดเจริญบรรพตครับ